ยนและก็ประแส รู้ไหมว่าประแสคืออะไร ประแส
ประแสนี่คือ
ในแสง
ในในแสง
แสง ก็คือในภาษา
ในภาษาแสง
ประเสียนนะ
ประเสียนนี่ก็ประเสียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเสียนนี่ก็คือภาษาเหมือนกัน
ประเสียนก็คือ ประเสียนคือภาเสียนไง
ภาเสียน
สิ่งซ่อนอยู่ใน
ภาษา
ภาษาสรุปภาเสียนคืออะไรนี่ประแสประเสียนประแสคือแสง
แสง
ประเสียนคือ
แสงเสียง
เสียงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคความไวประเสียนประแสถามว่าตัวของมันเองเมื่อรวมร่วมรวมกันน่ะ มันเรียกว่าแจ่วฮ้อนคือ เจ เอช นั่นเองแจ่วฮ้อนคืออะไร
ความร้อน
ความร้อนนั่นเองแสดงว่าความร้อนประกอบไปด้วยประ
ประแสประเสียน
ประแสประเสียนบวกกัน ร่วมรวมกัน appreciate กัน respect กันโอเคไหมครับรู้ได้ผ่านการตัดตุ้นอะไรครับใน
ใน
ในอะไร
หม้อแจ่วฮ้อน
ในแจ่วฮ้อนในแจ่วฮ้อนอยู่ที่ไหนในไหน
ในตัวเรา
ในตัวเรานั่นเองครับเห็นไหม เสร็จปุ๊บถามว่าตอนนี้เราเลเวลของเรานะเป็นเพียงแค่เลเวลแบบว่ายังไม่ถึงโกเซน ก็เป็นเพียงแค่อนุบาลประถมมัธยมอุดมก็เป็นเพียงแค่รู้รู้รู้แจ่วฮ้อนเนี่ยครับรู้ รู้ผ่านอะไรครับ
รู้ผ่านความร้อน
รู้ผ่านความร้อนมันคือความร้อนความร้อนรู้ผ่านอะไร
รู้ผ่านตัวเรา
รู้ผ่านตัวเราคำว่าตัวเราจับให้ดีนะตัวเรานะตัว เรา ตัวเราเนาะ ที่ที่ที่ตัวเรา คำว่าตัวเราคือที่ตัวเราโอเคนะมันมีตัวเราในตัวเรา
ในตัวเราความรู้สึก
อ่าอย่าเพิ่งนำถ้านำนี่คือรู้โหรู้นำนะเนี่ย
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
โหรู้เริ่มเริ่มเก่งไง
โอเคโอเค
พอเริ่มเก่งแล้วจะนำไงเห็นไหม เห็นไหม
โอเค
พอเริ่มเก่งจะนำไง
อ่าปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เออ ตัวเราตั้งต้นว่าตัวเราเป็นสารตั้งต้นตัวเราที่ตัวเราที่ตัวเราคือนี่นี่นี่ตัวเราไหม
ผิวผิวผิวกาย
ที่ตัวเราไหม
ตัวเราเนี่ย
ที่ตัวเราไหม
ใช่
พอไปรู้คำว่าที่ตัวเราที่ตัวเราที่ตัวเรานะคำว่า
อืม
แจ่วฮ้อนที่ตัวเรามันออกมาเป็นอะไรครับ
ออกมาเป็นยาชื้น
ยาชื้นตรงนี้ไม่ใช่ยาแล้วนี่มันเป็นอะไรนี่
เนี่ย ยาชื้นแล้ว
ใยชื้นแล้วนึกออกไหมครับเพราะทำไมมันถึงเป็นใยชื้น
ใช่
อย่ามาใช่สิ
อ่าอ่าอ่าจะให้ต่อ
มาเงก้ามาก่อน
อ่าอย่างงี้ก็อ่า
นี่ ทำไมมันถึงเป็นใยชื้นไม่ใช่ยาชื้นถ้ามันเยอะขนาดนี้ เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นยา
ถ้าเป็นยาชื้นมันจะเป็นยังไง
มันจะซึมซึม
ซึมๆแต่ตอนนี้เป็นไงครับ
ถ้าเป็นยายชื้นนี่มันจะไหลหยดย้อยเลยอ่า
หยดย้อยเลย แสดงว่ามันรู้ได้ผ่านที่ตัวเรา
ตัวเรา
ทีนี้พอรู้ผ่านที่ตัวเราฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะที่ตัวเรานะที่ตัวเรานะอ่า ที่ตัวเรานะ
อืม
มันผ่านตัวที่ตัวเราถามว่าถามว่าถามว่าครับ เอาอะไรไปรู้ที่ตัวเราครับถ้าเป็นที่ตัวเราเอาเอาเอาอะไรไปรู้ถ้ามันเป็นที่ตัวเราเอาอะไรไปรู้มัน
ความรู้สึก
คำว่าที่ตัวเราไง
อ่า
ที่ตัวเราเอาอะไรไปรู้มัน
ผิวสัมผัส เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ผิวนะเอาเอาอะไรไปรู้ที่ตัวมัน
อ่า ความร้อน
ฟังให้ดีที่ตัวเราก็มันมีนี่ไงเมื่อกี้จุมจีบอกว่า
งงเริ่มเริ่มงงแล้วเว้ย
ที่ตัวเรา กับในตัวเรา อ่านั้นดูนี้อ่าดูนี้การรู้ตัวเรามันรู้อยู่สองรูปแบบถ้าคำว่าตัวเรา ตัวเรามันมีนอกตัวเรา
ภาย
นอกตัวเรา
นอกตัวเรา
กับในตัวเรา
ในตัวเราในตัว
อย่าเพิ่งเร็วนี่ไปเร็วนี่เห็นไหมมันเลยงงเห็นไหม
อ่าใน
มันมีคำว่านอกนอกกับในเห็นไหมครับนอกถามว่าเวลาที่จะไปรู้ในตัวเรามันผ่านนอกตัวเรามีอยู่ห้าตัวเอากลางนิ้วมา
หู
มี เอาจิ้มเลย มีอะไรบ้างชี้เลยมี
หู
หูได้ยินหูได้ยินอะไร
จมูก ได้ยิน
ได้ยินอะไร
ได้ยินเสียง
เสียงอ่ะผ่านเสียง เอาจิ้มไปผ่าน
ตา แสง
แสง อะไร
จม
จมูกผ่าน
ูก กลิ่น
กลิ่น
ปาก
ปาก
รสรส
ผ่าน ผ่านโคนลิ้น
ผ่านคนลิ้น
คือรส
รส
รสชาติ
ชาติ
ผ่านโคนลิ้นตัวสุดท้าย
ผิวสัมผัส
ผิวสัมผัสผ่าน
ผ่าน
เวลาจับสิ่งของนี่ มันเป็นยังไง
อืมมันรู้สึกมันจับว่ามันรู้
จับแล้วเป็นไง นุ่มหรือแข็ง
แข็ง
แข็ง
อืม
อ่ะ